สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระเทพสิทธาจารย์หรือหลวงปู่จันทร์เขมิโย วัดเทพประดิษฐารามอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่คณะศิษย์นะครับผมสร้างขึ้นถวายเพื่อรำลึกคุณบุรพาจารย์นะครับผมในปีพ.ศ. 2555 นะครับผมโดยล้อเอาพิมพ์เหรียญรุ่นที่ 3 ของหลวงปู่จันทร์นะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของ เหรียญหลวงปู่จันทร์เขมิโย ที่ล้อเอาพิมพ์เหรียญรุ่น 3 ของท่านนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญที่สร้างย้อนยุคในปีพ.ศ. 2555 นะครับผมเหรียญรุ่น 3 ของท่านจะสร้างในปีพ.ศ. 2515 นะครับผมอันนี้เป็นคณะศิษย์นะครับผมสร้างขึ้นเพื่อรำลึกคุณนะครับ ขนาดเหรียญนะครับ รูปแบบก็เอามาจากเหรียญรุ่นที่ 3 นั่นแหละครับผมแต่ว่าขนาดเหรียญนี่ก็ความกว้างจะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงของเหรียญขอบล่างจนถึงขอบหูเหรียญด้านบนนี้นะครับจะอยู่ที่ 3.8 เซนติเมตรนะครับ ขอบเหรียญ3ชั้นนะครับผมเป็นขอบเส้นด้าย ทั้งขอบนอกแล้วก็ขอบด้านในนะครับผมส่วนขอบตรงกลางก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาแบบห่างนะครับ ประดิษฐานรูปของหลวงปู่จันทร์หรือพระเทพสิทธาจารย์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะครับผมไว้ตรงกลางนะครับ นี่ฮะ ชื่อหลวงปู่พระเทพสิทธาจารย์อันนี้ก็จะเป็น ยศทางสงฆ์ของท่านนะครับผมเป็นสมณศักดิ์นะครับแล้วก็วงเล็บจันทร์เขมิยะเถระนะครับหรือจันทร์เขมิโย ดูด้านหลังกันครับด้านหลังก็ จะเป็นยัน จะเป็นอักขระลายันนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นยันพิชัยสงครามนะครับ หรือเป็นยันคู่ชีวิตนะครับผมสำหรับใครที่ไปขอให้ท่านเมตตานะครับผมสร้างเป็นตะกรุดหรือว่าเป็นหลอดให้นะครับผมท่านก็เขียนยันตัวนี้พร้อมกับม้วนให้นะครับผมพอมาสร้างเป็นเหรียญของท่านแล้วก็นำเอายันในรูปตะกรุดนั้นนะครับผมมาประดิษฐานไว้นะครับ ด้านล่างนะครับผมเล่นหาไม่สับสนนะครับเพราะว่าบอกศักราช ที่สร้างเหรียญรุ่นนี้อย่างชัดเจนนะครับผม 2555 นะครับผมส่วนเหรียญรุ่น 3 ที่ล้อพิมพ์มาจะอยู่ในปีพ.ศ. 2515 นะครับต่างกันถึง 40 ปีนะครับผมเหรียญเป็นเหรียญปั๊มเจาะรู แทงเข็มจากด้านหน้าทะลุมาด้านหลังนะครับผมก็จะเห็นเป็นขอบเนื้อปลิ้นออกมานะครับผมเจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับ เหรียญไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกรุ่น2นะครับแล้วก็รุ่น3นะครับผมก็ล้วนแล้วแต่ มีมูลค่าราคานะครับผมยิ่งด้วย มีความต้องการแล้วก็มีประสบการณ์มากนะครับผมทำให้เป็นที่ ปรารถนานะครับผมของคณะศิษย์นะครับผมแล้วก็ ผู้ที่ ชื่นชอบพระในสายอีสานรุ่นเก่านะครับผมทำให้ปัจจุบันนี้เหรียญหายากเป็นอย่างมากนะครับผมมาจนถึงปีพ.ศ. 2555 นะครับผมคณะศิษย์ก็ได้ทำการจัดสร้างขึ้นอีกนะครับ นี่ฮะเหรียญก็ถือได้ว่าสวยงามนะครับเล่นหาไม่สับสนนะครับผมอาราธนารูปของหลวงปู่มาประดิษฐานไว้นี่ถึงแม้จะไม่ทันองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ว่าพิธีพุทธามหาภิเษกนะครับผมจัดขึ้นที่วัดนะครับก็ปรากฏว่าเหรียญ มีประสบการณ์นะครับผมก็ได้รับความนิยมเหมือนกันแต่ว่ามูลค่าราคาก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็เข้าถึงได้นะครับ ผมโอ๋บ้านสวนก็นำมา เผยแพร่นะครับผมเพื่อจะเป็นวิทยาทานให้ได้ศึกษาร่วมกันนะครับเหรียญการแกะบล็อกพิมพ์ก็ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอะไรนะครับผมเป็นการแกะบล็อกพิมพ์ล้อแบบเก่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ ความสวยนี่จะเป็นความสวยแบบคลาสสิกนะครับผม นะฮะ เป็นเหรียญ อุ้มฮะหลังเต่านะครับ สวยงามครับผมเดี๋ยวมี เหรียญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสาย จังหวัดนครพนมนะครับผมแล้วก็ในสายอื่นๆอีกก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
จากเราก็มีอนุโมทนากันพูดอย่างนี้ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เพราะผมแล้วฉันได้เงินแล้วไม่ เธอจะไปไหนก็ไป เอาว่าตาม พลิกไปพลิกมานะอย่าไปนั่งท่าเดียวนะเดี๋ยวเน็บกินตีนชักแดกแดกแดกจะตายกับบ่พลิกชักเสือ เดี๋ยวก็ผีเข่า ว่าตาก้มหน้านิดเดียวนะไม่ต้องหมอบนะเดี๋ยวมันจะมีแก๊สออกมา เอาว่าตามนะ ขยันประหยัด
ขยันประหยัด
อดออมอดทน
อดออมอดทน
แล้วน้ำมนต์จะช่วยได้
แล้วน้ำมนต์จะช่วยได้
ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น
ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น
ดีกว่าที่แล้วมา
ดีกว่าที่แล้วมา
เพราะขยันเพราะประหยัด
เพราะขยันเพราะประหยัด
ถ้าขี้เกียจสันหลังยาว
ถ้าขี้เกียจสันหลังยาว
ไม่ทำมาหากิน
ไม่ทำมาหากิน
ไม่ศึกษาเล่าเรียน
ไม่ศึกษาเล่าเรียน
ไม่อดออมไม่อดทน
ไม่อดออมไม่อดทน
น้ำมนต์800ตุ่ม
น้ำมนต์
800 ตุ่ม
พระ800องค์
พระ800องค์
กะซอยหยังบ่ได้
กะซอยหยังบ่ได้
จริงไหม
จริงค่ะ
เถียงดิเอาว่าตาม เราต้องช่วยตัวเอง
เราต้องช่วยตัวเอง
พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
จะร่ำจะรวย
จะร่ำจะรวย
โดยไม่ต้องทำงาน
โดยไม่ต้องทำงาน
รวยเพราะน้ำมนต์
รวยเพราะน้ำมนต์
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
เอาว่าตาม พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
จะหายโรคหายภัย
จะหายโรคหายภัย
โดยไม่ต้องกินยา
โดยไม่ต้องกินยา
หายเพราะน้ำมนต์
หายเพราะน้ำมนต์
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
แท้ที่จริงแล้ว
แท้ที่จริงแล้ว
ชีวิตของเรา
ชีวิตของเรา
จะพออยู่พอกินหรือไม่
จะพออยู่พอกินหรือไม่
อนาคตจะยากดีมีจนอย่างไร
อนาคตจะยากดีมีจนอย่างไร
อยู่ที่ตัวเราเอง
อยู่ที่ตัวเราเอง
และทุกคนในครอบครัว
และทุกคนในครอบครัว
ไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์
ไม่ใช่อยู่ที่น้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
พระพรหมน้ำมนต์
เพียงให้กำลังใจเท่านั้น
ให้กำลังใจเท่านั้น
ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้
ถ้าเชื่อมั่นอย่างนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
อย่าตกต่ำลำบากไปกว่านี้
อย่าตกต่ำลำบากไปกว่านี้
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ๆวันละเล็กวันละน้อย
ๆวันละเล็กวันละน้อย
ดีกว่าที่แล้วมา
ดีกว่าที่แล้วมา
เพราะเชื่ออย่างมีเหตุผล
เพราะเชื่ออย่างมีเหตุผล
ไม่เชื่ออย่างโง่งมงาย
ไม่เชื่ออย่างโง่งมงาย
ด้วยเธอ
สา
เนี่ยพระบ้ามันเป็นอย่างนี้แหละตัวยังมาถือสา